เจอกันทุกวัน ไม่ว่าจะทำอะไรอะไรก็มีแต่เธอไม่ได้ไปไหนออกมาทุกที คนอยู่ตรงนี้ ก็รู้สึกดีขึ้นมาจริงๆเลยอยากให้เรานั้นมีบางสิ่งต่อกันมันคงถึงเวลาแล้วเมื่อระหว่างเธอกับฉันควรจะมีบางคำคำนั้นที่เรียกว่าเธอแล้วเธอล่ะโอเคไหมหากต่อไปเมื่อเราได้เจอ จะขอเธอ Can you be my girlfriend? I will be your girlfriend. Yeah, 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 yeah. Can you be my girlfriend? I will be your girlfriend. Yeah, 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 yeah. Can you be my girlfriend? I will be your girlfriend. Yeah, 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 yeah. Can you be my girlfriend? I will be your girlfriend. Yeah, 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 yeah. จากนี้วันนี้เราต้องแค่นั้นคิดถึงเราเหมือนที่เราคิดถึงไหมคะเหนื่อยไหมในวันนี้จะดูแลอย่างดีเติบโตอย่างนี้ไปด้วยกันอยากให้เธอ enjoy ไปกับชีวิตที่เรากันทั้งสองในฝันนี้จะกางร่มให้เธอในวันที่ฝนตกแค่เธอก็ลองคบกันดูมันคงถึงเวลาแล้วระหว่างเธอกับฉันควรจะมีบางคำคำนั้นที่เรียกว่าเธอแล้วเธอล่ะโอเคไหมหากต่อไปเมื่อเราได้เจอ จะขอเธอ Can you be my girlfriend? I will be your girlfriend.
Yeah, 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 yeah. Can you be my girlfriend? I will be your girlfriend. Yeah, yeah, yeah. Can you be my girlfriend? I will be your girlfriend. Yeah, yeah, yeah. Can you be my girlfriend? I will be your girlfriend. Yeah, yeah, yeah. Can you be my, be my? Can you be my, be my, be my? Can you be my, be my, be my? Can you be my, be my, be my?
สวัสดีฟรีนนะครับ สวัสดีครับ ขอเรียกว่าพี่ฟรีนได้ไหมวันนี้ ได้ปะ แต่หน้ามันไม่ได้แล้วนะ <laughs> ถ้าได้ฟรีนด้วย
สวัสดีค่ะโตเจอกันอีกแล้วค่ะ
นะครับ เจอกันอีกแล้ววันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเพิ่งจะดู Memories ไปเมื่อวานว่าเราเจอกันทฤษฎีสีชมพูเมื่อเมื่อเมื่อวันก่อนเมื่อปีที่แล้วพอดีเลย
ต้นปี ใช่จริงเหรออ๋อใช่
ใช่ที่ เอ็ม บี เค เร็วมาก แล้วเราก็เจอกันที่เซ็นทรัลเวิลด์อีกครั้งหนึ่ง
โอ้
แล้วเมื่อกี้เพิ่งจะคุยกับน้องๆหลายคนเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวรอดูหนังเรื่องใหม่ด้วย
อ๋อยินดีขอบคุณค่ะ
นะครับ ก่อนอื่นเลยอยากให้ทักทาย โอ้โห วันนี้คือคุยมากันเยอะมากเลยอ่ะสักเล็กน้อยครับ
อ่า ก็ เดเด감사해요 โอเค 안녕하세요 나닌입니다 สวัสดีค่ะฟรีนนะคะ
ฝั่งนี้เห็นไหมฝั่งนี้เห็นไหม โอ้โหนี้คนรักเราเยอะมาก
ใช่ ดีใจมาก
รักไหม รักไม่รักทุกคน รักไม่รักฮะ เออตื่นเต้นนะวันนี้คนคนเยอะมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกครั้งเพราะว่ารับรู้ตลอดว่าทุกคนอบอุ่นมากๆกับหนูตลอดใช่ค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้เจอคิดถึงมากๆมากๆมากๆค่ะ
อะไรนะ ไม่ได้ยินเลยอะไรนะ พูดถึงเพลงเมื่อกี้หน่อยดีกว่าเราร้องเพลงอะไรไปเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ เมื่อกี้ร้องเพลง Girlfreen ก็คือ
เป็นยังไงอ่ะ
ใช่
คือยังไงหรอ
เป็นเพลงที่ร่วมแต่งกับพี่ปินด้วยฟินแต่งเองด้วย แล้วก็เป็นเพลงที่เออเอาไว้เรียกชื่อด้อมค่ะ แบบชื่อชื่อแฟนคลับของของฟรีนก็เป็นเพลงน่ารักน่ารักก็อยากเชิญชวนทุกคนมาเป็น Girlfreen ด้วยกัน เป็นเป็นไหมคะ
มีคนแซวว่าวันนี้มาคนเดียวเหงาไหม
วันนี้เหรอ
เหงาไหม
มีทุกคนไม่เหงาแล้ว เนี่ยมีแฟนๆเต็มเลย
เออจะไม่เหงาได้ยังไงอ่ะใช่ไหมถ้าเกิดพวกเรามาเยอะขนาดนี้เหงาก็แย่แล้วใช่ไหม ทำไมเงียบกันหมดเลยอ่ะ <laughs> คือต้องบอกว่าวันนี้เรามากับงาน K-Expo เราก็ไปอยู่โซนของ
ค่ะ
K-Food แล้ว K-Seafood ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราพูดถึงเรื่องของความเป็นอาหารเกาหลีแน่นอน
ใช
ฟ่รีนชอบแบบเมนูไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
โอ้โห เลือกยากเหมือนกันนะ
จริง
จริงๆ หนูกินอาหารเกาหลีบ่อยมากๆ เช่นรามยอน
เนี่ยเห็นไหม แต่นี่คือกินจริงๆ
แต่ก็กินจริงๆ เพราะว่ารามยอนมาม่าเผ็ดอะ จับแชร์บิมบิมบับตอกโบกีอะไรหมูย่างปูดองโอ้กินกินเยอะค่ะ เลี้ยงหน่อยได้ค่ะ พอเลี้ยง <laughs> ซื้อตุนเลยเหรอ อ๋อ เก่งจัง อืม good girl
ทำไมกินง่ายเลี้ยงง่ายขนาดนี้เนี่ย
ชอบหนูชอบโอ้กิมกิมจิก็ก็ชอบมากคือสามารถกินหัวไชเท้าดองหรือกิมจิดองได้กับทุกๆเมนูรู้สึกว่าชอบอาหารเกาหลีค่ะ
เคยทำบ้างไหม
เคยทำหัวไชเท้าดอง
แล้วสำเร็จไหม
พี่ว่าไงคะ
ทุกคนว่าไงฮะ
อร่อย ซื้อกินเขาอร่อย
<laughs> เมื่อกี้ก่อนหน้าที่ฟรีนจะขึ้นมาเรามี session ของการเล่นเกม กินของเผ็ดกัน
ค่ะ โอ้
แล้วมันเผ็ดมากแต่แฟนๆบอกว่า ถ้าเกิดเผ็ดมากเราได้มาเจอฟรีนในแก้ทุกคนโอเค <laughs> ทุกคนยอมขนาดนี้เลยเหรอ
จริงเหรอ โอ้ น่ารักนะ แต่ว่าแต่ว่าต้องกินต้องกินนมตามไปเดี๋ยวจะแสบท้องค่ะ
ใช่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 ฟรีนไปเกาหลีบ่อยไหมครับ
หนูยังไม่เคยไปเลยค่ะใช่คือเหมือนบุตรจะไปหลายรอบมากอย่างแบบจำได้ว่าตอนนั้นเสียใจมากคือคุณแม่จองตั๋วไปเกาหลีแล้วแบบมีหนูอยู่ในนั้นแล้วนะมีแบบโอเคกำลังจะได้ขึ้นเครื่องบินแล้วแต่ว่าเหมือนติดสอบโอเน็ตหรืออะไร
ยังไม่เคยไปเลยเหรอ อ่าฮะ
something ตอนนั้นที่มันมันมันขาดไม่ได้ก็ต้องตกเครื่องบินนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปใหม่
เขาเขาแซวกันว่าสอบ โอเน็ต เอเน็ต
เอา
พวกเธอสอบอะไรกัน เอ็นทรานซ์เหรอ โอ้เก่ากว่าอีกนะเอ็นทรานซ์อ่ะ
เอ็นทานคืออะไร คล้ายๆโอเน็ตเหรอคล้ายๆไม่ใช่
นี่นี่นี่พี่จะเล่าให้ฟัง มันจะมี แกด แพด เนาะ
แกดแพดโอเน็ต
มันจะมีโอเน็ตเอเน็ตเนาะแต่ก่อนหน้านั้นนานๆอ่ะ
อ๋อแล้วขำหนูโอเน็ตโอ้โห
มันเรียกว่าเอ็นทรานซ์
อ๋อ
คือเราก็เหมือนไปสอบเข้ามหาลัยนี่แหละ
อ๋อ
เออประมาณนั้นไม่ทันเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
แหมแรงหน้าดีๆเมื่อกี้ <laughs> สมมติว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปเกาหลีอยากจะไปที่ไหนเป็นพิเศษไหมเมืองไหนเป็นพิเศษไหมื
อ ม อยากไปทุกที่ได้ไหม
ได้ได้ได้
จริงๆอยากอยากไปลองลองกินไปด้วยได้ค่ะ อยาก หมดนี่เลยเหรอ
เหมาลำเหรอเหมาลำไป
ได้แต่ว่าเดี๋ยวหารามยอนกินก่อน
<laughs> สมมุติว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปเจอกับแฟนๆเกาหลีเพราะวันนี้มีแฟนๆเกาหลีมาด้วยนี่ตรงนี้นะฮะแฟนๆเกาหลี
อ๋อ
นี่ Who is Korean?
Yeah
Can you raise your hand?
진 짜 요?
เราไม่ใช่เราคนไทยชัดๆเลย Anyone from Korea?
고 마 워
อ่านี่แฟนๆเกาหลีเยอะมาก
사랑해
ถ้าเกิดมีโอกาสได้ทำกิจกรรมกับแฟนๆเกาหลีเคยคิดไว้บ้างไหมครับว่าอยาก อยากไปทำอะไรกับเขาบ้าง
ไปดูหมาดีกว่า
ทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะว่าหนูได้ฟัฟฟี่มาจากเกาหลี
อ๋อ
แล้วก็เลยอยากอยากไปดูอีกเยอะๆเผื่อแบบแบบอยากเจออันที่แบบตัวที่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ไปดูไปดูเกาหลีฟัฟฟี่พูดได้ภาษาเกาหลีอ่ะ ใช่ฟัฟฟี่แบบโอ้โอ้โอ้อย่างเงี้ย
ไหนลองเห่าโชว์หน่อยได้ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกเขาเห่าได้ก็เลยบอกเห่าให้โชว์หน่อย
เราทุกคนทุกคนเห่าหมดเลยเมื่อกี้
ทุกคนก็เห่ากันหมดเลยซึ่งบอกว่างานของเราวันนี้มีขายวัตถุดิบจากเกาหลีเยอะมากแล้วเป็นแบบ authentic เป็นเหมือนแบบเราส่งตรงมาจากปูซานจากโซลเลยแบบนั้นนะครับก็เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าฟรีนได้แอบเห็นฝั่งซีฟู้ดแล้วก็ฝั่ง
original เลยใช่ไหมคะโอ้
K-food หรือยัง
อยากกินนะคะ อร่อยไหมคะกินยัง อร่อย
อันไหนอร่อยอันไหนอร่อย
ทุกอย่าง นี่ก็อร่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงถามให้ถามให้แป๊บนึงแป๊บนึงถามให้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  ใครบอก ไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อหรอลองชิมไหม
ตรงนี้มันร้อนมากเลยนะเนี่ยจริงๆนะฮะข้างล่างก็ร้อนมากแน่นอนมั่นใจแบบนั้นนะเอาล่ะฟรีนครับเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่า
เล่นเกมค่ะ
เดี๋ยวมีหนึ่งเกมมาเล่นกัน
ยากไหมนะ
ให้ให้ทุกคนช่วยได้ไหม
ได
เป็นเกมทายชื่ออาหารเกาหลี
้ โอเค
ได้ไหมได้ไหม โอเค
yes yes
เกมนี้นะครับมีชื่อเกมว่า
อันนี้เหรอคะ
Guess Me นะครับเราจะมีเวลาให้สามนาที แล้วเราก็จะมีภาพเป็นคำใบ้
อ่าฮะ
ให้ฟรีนเนี่ยเป็นคนทายว่าหรือแฟนๆช่วยกันทายก็ได้นะว่า คำตอบเนี่ยคือเมนูอะไรนะครับเราจะมีอยู่สิบห้าข้อแต่ว่าตอบให้ถูกแค่แปดข้อก็พอ ข้อไหนไม่รู้ข้ามไปได้เลย
โอเค
โอเคไหมแล้วถ้าเกิดตอบถูกเกินแปดข้อเรารอดไม่ต้องโดนลงโทษ ถ้าเกิด
เรามีเรามีบทลงโทษด้วย
ใช่ถ้าเกิดน้อยถ้าเกิดตอบถูกน้อยกว่าแปดข้อโดนลงโทษ
โอเคค่ะ
ทุกคนอยากให้โดนหรือไม่โดนฮะ ไม่อยากเหรอ อะไรนะไหนไหนไหนใครใครอยากให้โดนลงโทษบ้างยกมือหน่อย
หนูหนูจำหน้าก่อน
แล้วใครไม่อยากให้โดนลงโทษบ้าง อุ้ย อุ้ยเยอะ
เก่งมาก
ฝั่งนี้ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอเค
เออเอาล่ะ
เราเราช่วยกันนะ ได้
มาเริ่มต้นเลยดีกว่าแล้วสิบห้าข้อขอให้ได้แปดข้อแล้วชนะเลยพร้อมแล้ว
มองเห็นไหม
Guess Me มาเลย อันนี้คืออะไรอะ
หมูผัดหมูผัด
เรียกว่า
บูโกกิ
ถูกต้องเอาไปต่อเลยฮะไปต่อเลย
ข้าวผัดกิมจิ
ถูกต้องฮะโอ้ยไวมากไวมากต่อมาฮะ
หมูสามชั้นย่าง
ถูกต้องโอ้ยง่ายมากง่ายมากต่อมาฮะ
เอ่อปลาหมึกผัดซอสเผ็ด
ถูกต้องเฮ้ยทำไมรู้วะทำไมรู้หมดเลยอะ
ไส้กรอกเลือด ไส้กรอกเลือดอ่ะจุด ซุนแฮ แย่
แดแดแด
ซุนแดอ๋อ
ถูกต้องเอาไปต่อเลยฮะ
โตะซุปกิมจิ
ถูกต้องฮะ อันนี้ซุปเหมือนกันซุปอะไร
ฮะ ซุปเต้าหู้เหรอคะซุปเต้าเจี้ยว
เออซุปเต้าเจี้ยวถูกต้องถูกต้องนะครับ
เต้าเจี้ยวอ๋อ จับเออ จาจำยอน
ถูกต้องซอสดำ อันนี้อะไรอะไรอ่ะ
จับปง
ไม่ใช่จับปูไม่ใช่จับปู
จับ
ข้ามได้นะข้ามได้
จับปง
ให้ลองให้ลองอีกทีหนึ่ง
จับผม
ไม่ใช่จับไม่จับ เอาเดี๋ยวข้าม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  อันนี้อะไร
ไส้ย่าง
ไส้ย่างถูกต้องถูกต้องเอาไปต่อเลย อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย ที่เรากินบ่อยๆอ่ะ
อะไรกิมจิ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ ถูกต้องมาเร็วเร็ว
ชาไคเมะ ชาคาวปี้
ถูกต้องทักเข่าบี้ทักเข่าบี้อันนี้ฮะ
ชาคาวปี้รามยอน
รามยอน
ต๊อกบกกี
ต๊อกบกกี
ต๊อกบกคาราเกะเหรอคะไก่ทอด
อันนี้เป็นไก่ทอด
ไก่ทอดไก่ทอดไก่เผ็ด
ไก่ ทอด ซอส อ่าใช่
ไก่ทอดซอสเกาหลี
ถูกต้องวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ
เย้
กี่นาทีเองเราทำไปกี่คะแนน หนึ่งนาทีทำไปได้ประมาณสิบ สิบสี่คำ สิบสองคำเพราะฉะนั้น
เก่งมาก
รอ อ้าวอย่างนี้ก็ไม่โดนลงโทษสิ แต่ว่าทีมงานเตรียมเตรียมอุปกรณ์มาแล้วอ่ะ อ้าวอ้าวแป๊บนึงฟรีนทำไมแฟนแฟนเราบอกให้พี่โดนแทนอ่ะ
เอา อ๋อ เราก็เราเราก็เลยให้พี่เขา
แต่ว่าถ้าเกิดฟรีนโดนจะน่ารักมากเลยนะ ถามตรงๆอยากเห็นพี่โดนหรืออยากเห็นฟรีนโดน เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะแฟนๆก็อยากให้เราโดน
เราช่วยตอบทำไม
เอาล่ะเดี๋ยวเรามีบทลงโทษนะครับขอเชิญขึ้นมาด้านบนได้เลยมาอยู่ไหนเอ่ย
โอเคค่ะ
อ่ะผมจะมี
แล้วจริงจังด้วยมีของจริงจังเลย
อ่ะ จริงจังมากหนึ่งอัน โอเค อุ้ย บทลงโทษของคุณคือ
ทำท่าน่ารักน่ารักห้าแบบ
ทำท่าน่ารักน่ารักห้าแบบ
ยังไม่ได้ทำเลย
ผมหลบมาให้ผมหลบมาให้เอาเอาทีละท่าเลย
เอา ทีละท่าเหรอคะ
ถ้าเกิดอยากให้ช่วยถือไมค์บอกนะ
ได้ค่ะ
โอเคมาท่าแรกนะครับทุกคนครับ ฟรีนฟรีนแต่ว่าขอขอแบบ โอเคท่าแรกข้างหลังไม่มีใครแล้วข้างหลังไม่มีใคร ไม่ต้องข้างหลังไม่ต้อง ท่าแรกท่าแรกอ่ะท่าต่อมา น่ารักไหมทุกคน ทำฟันกระต่ายได้เหรอน่ารักไปแล้วอย่างนั้นอ่ะ <laughs> อ่าท่าที่สาม ขอขอฝั่งนี้ด้วย ขอฝั่งนู้นด้วย ท่าที่สี่อันนี้สี่ยัง โอเคสี่ ทำไมเสียงข้างล่างเบาจังเลยอ่ะ เสียงเวทีดูเขาดังกว่าเราแล้วนะ แล้วก็ท่าสุดท้ายครับท่าที่ห้า แถมเดี๋ยวเดี๋ยวแถมให้ท่าหนึ่งอยากให้ทำท่าอะไรไหม มีไหมหัวใจหัวใจฟรีนขอหัวใจได้ไหม เออ ยังไงนะ
เขาให้หนูม้วนหน้า
ถือถือว่าพี่ขอแล้วกัน
มันยากเกิน
ไม่สงสารน้องก็สงสารพี่เถอะเดี๋ยวต้องไปตามเก็บฟรีนขึ้นมา
ไม่ได้
แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องม้วนหน้าเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราไม่ต้องโชว์ม้วนหน้าแต่ฟรีนจะมีโชว์อีกโชว์นึงมาฝาก
ไม่บอกหรอก ใช่ มีมีโชว์อีกโชว์หนึ่ง
ไม่ใช่โชว์ตีลังกานะครับทุกคนไม่ใช่
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
จริงเหรอเป็นเซอร์ไพรส์ด้วย
ใช่ เพราะว่าทุกทุกทุกอีเวนท์ที่ผ่านมาคือเหมือนจะได้ร้องแบบรอบเพลงเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช
ตอ่ นนี้ได้
ได้อีกเพลงหนึ่งใช่ค่ะ
สองเพลง อีกสิบเพลงเหรอ ซื้อตั๋วคอนเสิร์ตดีกว่าเดี๋ยวให้ปีจัดคอนเสิร์ตเลย เอาไหม จัดคอนเสิร์ตไปไหม ปิดอิมแพคเลยไปไหมเฮ้ย
โอ้
ได้เชื่อพี่ว่าได้แน่นอน